การพูดเท็จส่อเสียดให้สังคมแตกแยกกัน ซึ่งปัจจุบันนี้เรามองหาความสมานฉันท์แต่คำพูดจาทุกอย่างที่เปล่งออกไปก่อให้เกิดเป็นความแตกแยก แล้วเราจะมองหาความสมานฉันท์กันได้อย่างไร ซึ่งการอยู่ในสังคม ถ้าเราไม่อยากเสียมิตร หรือไม่อยากให้เกิดการแตกแยก ให้ระวังที่สุดก็คือคำพูด ซึ่งมีบทกลอนไว้ว่า อยู่คนเดียวให้ระวังความคิด อยู่ร่วมมิตรให้ระวังคำพูด อยู่ร่วมราชให้ระวังทำการ อยู่ร่วมคนพาลให้ระวังทุกอย่างเอ่ย คนที่อยู่คนเดียวไม่มีอะไรทำความคิดให้เตลิดไปทางไหนบ้าง เช่น กามวิตกคิดเรื่องกามคุณอารมณ์ พยาบาทวิตกคิดปองร้าย วิหิงสาวิตกคิดเบียดเบียนคนอื่น ฉะนั้นถ้าอยู่คนเดียวไม่มีอะไรทำความคิดจะเตลิดต้องระวังความคิด ถ้าไม่มีอะไรทำก็ให้หางานสักอย่างหรือเดินสวดแผ่เมตตา กุศลวิตกความคิดต่างๆ กุศลกรรมที่ดีก็จะเข้ามา การอยู่ร่วมมิตรให้ระวังที่ปากให้ดี เสียเพื่อนเพราะอะไรเสียเพราะปากสาเหตุเพราะไม่สำรวมระวัง บางครั้งคิดว่ารู้จักกันดีพูดแย่ได้ทุกวัน แต่วันนี้เพื่อนอารมณ์เสียมา เราก็ไม่รู้พูดแย่เหมือนเดิม เกิดเป็นฟืนเป็นไฟทะเลาะกันเลิกคบกัน เพราะเราเองไม่ระวังปาก เพราะฉะนั้นเสียเพื่อนเสียง่ายเพราะปาก สังคมที่เกิดการแตกแยกก็เพราะปาก ฉะนั้นสำรวมปากเป็นดีที่สุด อย่างสังคมบ้านเราที่กำลังมีปัญหา ถ้าทุกคนหยุดวจีทุจริตสี่เลิกพูดเท็จ เลิกพูดส่อเสียดให้แตกแยก เลิกพูดคำหยาบ เลิกพูดสิ่งที่ไร้สาระ ทุกอย่างหยุดได้ทันที ต้องหยุดที่ตัวเราเองก่อน เรานั่นแหละต้องเป็นคนหยุดคนแรก ถ้าเราหยุดแล้วคนที่สองก็จะหยุดตาม คนที่สามก็จะหยุดตาม เรียกว่าวจีสุจริตเป็นการสร้างกรรมด้วย ใครอยากสร้างกรรมดีในทางวาจาคือไม่พูดเท็จ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดเพ้อเจ้อ พูดแต่สิ่งที่เป็นคำ พูดแต่สิ่งที่เป็นจริง พูดแต่คำให้มีความรักสมานสามัคคี พูดแต่คำไพเราะ พูดแต่สิ่งที่มีสาระ ถ้าทำได้ในชาติปัจจุบันจะมีวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์ บางคนพูดประโยคเดียวคนทั้งโลกฟังถามว่าทำไมจึงฟัง เพราะเขารักษาวจีสุจริตเอาไว้ดี อีกตัวอย่างที่สุโขทัยพระร่วงวาจาศักดิ์สิทธิ์เพราะท่านรักษาวจีสุจริตสี่เอาไว้ดีถ้าเราสอนลูกสอนหลานแล้วไม่เชื่อฟังนั่นเพราะพ่อแม่ไม่รักษาวจีสุจริตสี่ถ้ารักษาไว้ดีพูดคำเดียวลูกทุกคนจะต้องเชื่อฟังฉะนั้นคนที่มีอำนาจวาสนาในเรื่องของการพูดจาเช่น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสียงของท่านจะประกอบด้วยองค์8คือเสียงไพเราะก้องเสนาะกังวานฟังแล้วจับจิตจับใจฟังแล้วอยากฟังอีกเป็นเสียงที่มีอำนาจวาสนาคนฟังแล้วหาย ทุกข์คลายทุกข์เพราะรักษาวจีสุจริตสี่ การกระทำคือการรักษาวจีสุจริตสี่เสียงจะมีอำนาจวาสนาขึ้นมาทันทีพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารักษาวจีสุจริตสี่ดีเวลาพระองค์เทศบนสวรรค์สามารถเทศติดต่อกันได้3 เดือนโดยที่ไม่หยุดพระองค์จะเปล่งเสียงจากพระนาภีเสียงจะไม่ตกเสียงไม่แหบเสียงไม่แห้งเสียงก้องเสียงกังวาน การที่เราสร้างกรรมโดยการรักษาวจีสุจริตสี่คือการสร้างอำนาจให้ทางวาจาทางเสียงของเราเป็นการสร้างกรรมในทางที่ดีโดยเฉพาะใครที่รักษาวจีสุจริต ไว้ได้ดีริมฝีปากจะเรียบเสมอมีสีแดงสุกเหมือนตำลึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้ชายก็จริงแต่ริมพระโอษฐ์ของพระองค์แดงเหมือนผลตำลึงสุก และจะปิดแนบสนิทพระทนชิดสนิทกันหมดเรียบสนิท แล้วพระสุรเสียงที่เปล่งออกมาไพเราะชัดถ้อยชัดคำถ้าวจีทุจริตอย่างเด็กบางคนฟันผุตั้งแต่ฟันน้ำนมจนถึงฟันแท้ต้องใส่ฟันเทียมตั้งแต่เป็นเด็กถามว่าเกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะไม่รักษาวจีสุจริตสี่เป็นคนที่มีวจีทุจริตเด็กบางคนลิ้นสั้นพูดติดอ่างพูดไม่ชัดเกิดจากสองประการคือ 1. เศษกรรมของวจีทุจริต 2. ชอบไปล้อเลียนคนอื่นเป็นกรรมที่เกิดจากการล้อเลียนผู้อื่น ส่วนมโนกรรม ถามว่าคิดทางใจเป็นกรรมหรือคิดเพ่งเล็งอยากได้ของคนอื่นโดยทางไม่ชอบหรือคิดในเรื่องของกามคุณอารมณ์ทรัพย์สินของใครเขาก็ต้องหวงแต่บางคนอยากได้ของคนอื่นเพียงแค่คิดก็เป็นมโนกรรมการที่จะทำอะไรอะไรต่างๆบางคนเก็บไว้ในใจก่อนเก็บไว้ในใจก็เป็นมโนกรรมแล้วพอมีพลังก็จะเปล่งออกมาทางวาจาพอมีพลังมากขึ้นก็จะแสดงออกมาทางกายมโนกรรมเป็นผลแต่ผลไม่ร้ายแรงเหมือนกายกรรมวจีกรรมที่สื่อออกมา ฉะนั้นมโนกรรมถ้าคิดในสิ่งที่ดีเรียกมโนสุจริต ถ้าคิดในสิ่งที่ไม่ดีเรียกมโนทุจริต คิดในสิ่งที่ดีก็คือคิดไม่อยากได้ของคนอื่นในทางที่ไม่ถูกไม่ควร ไม่คิดพยาบาทผู้อื่น ไม่คิดปองร้ายผู้อื่น ไม่เบียดเบียนผู้อื่น เป็นมโนสุจริตในคิดในทางที่ถูก คิดมโนสุจริตคืออย่าคิดเอาของคนอื่นในทางที่ไม่ชอบ อย่าไปคิดเบียดเบียนผู้อื่น อย่าไปคิดพยาบาทผู้อื่น ถ้าเราไม่คิดอย่างนี้มโนกรรมก็จะไม่เกิดกับเรา ถ้าเราเผลอมโนกรรมก็มีทางแก้ไขเช่น เราคิดผิดต่อพระรัตนตรัยก็มีพิธีกรรมขอขมาพระรัตนตรัย หรือบางครั้งเราคิดผิดต่อพระอรหันต์ซึ่งเรามองว่าท่านมีพฤติกรรมไม่เรียบร้อย จะส่งผลต่อเราหากแม้จะปฏิบัติวิปัสสนา ก็จะทำให้ลำดับฌานไม่เกิดขึ้น จุดไหนสำคัญที่สุด จุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดคือมโนกรรม ธรรมทั้งหลายมีธรรมเป็นใหญ่ มีใจเป็นหัวหน้าสำเร็จแล้วแต่ใจ ถ้าบุคคลมีใจไม่ดีพูดอยู่ก็ตาม ทำอยู่ก็ตาม คิดอยู่ก็ตาม ทุกย่อมตามติดเขาเหมือนกงล้อเกวียนหมุนตามรอยเท้าโค เวลาแสดงธรรม พระชอบนำบาลีมากล่าว หลายคนบอกว่าท่านจะเอาบาลี มาแล้วฟังไม่รู้เรื่อง บอกว่าภาษาบาลีมีพลัง ถ้าได้ฟังภาษาไทยแล้วจะไม่มีวันได้บรรลุ ฟังเข้าใจก็เกิดแค่สุตตมยปัญญา แต่ถ้าฟังภาษาบาลีเข้าใจทำให้เกิดจินตามยปัญญา และภาวนามยปัญญา คือฟังแล้วได้บรรลุ ภาวนา ภาษาไทยที่ฟังเข้าใจแล้วไม่ได้บรรลุ เพราะเกิดแค่ สุตตมยปัญญา แต่ฟังด้วยภาษาบาลีได้บรรลุเพราะทุกคำในภาษาบาลีพอแปลออกมาแล้วสามารถ บอกองค์ธรรม สภาวธรรม ได้ทุกคำ ฉะนั้นในสมัยพุทธกาลพอเทศจบผู้ฟังก็ได้บรรลุเป็นพระอริยบุคคล โสดาบันเป็นต้น เพราะการฟังภาษาบาลีนี้ในขณะที่ผู้ฟังเกิดสุตตมยปัญญา รู้เห็นในขณะ ฟังสมัยก่อนฟังแล้วจึงได้เป็นพระอริยบุคคล ถ้าเป็นภาษาไทยก็ต้องขยายอธิบายเพิ่มเติมเป็นขั้นๆ ฉะนั้น แต่ละคำในภาษาบาลีทำให้ผู้ฟังเข้าใจได้เกิดสุตตมยปัญญา จินตามยปัญญา ภาวนามยปัญญา ฟังภาษาบาลีไม่เข้าใจก็ขอให้ตั้งใจฟังเฉยๆ อย่าบอกว่าฟังแล้วไม่รู้เรื่อง จริงๆมีประโยชน์มากแต่เรายังไม่เข้าถึงเท่านั้นเอง เรื่องของการฟังเทศน์ฟังธรรมบางครั้งมีพระสงฆ์ท่านนำภาษาบาลีซึ่งเป็นพุทธพจน์มากล่าว เผื่อญาติโยมจะได้ นำเป็นปัจจัยในมนุษย์ พอได้ไปเกิดเทวดาฟังแล้วเข้าใจได้บรรลุเป็นพระอริยบุคคลก็เป็นได้ ขนาดค้างคาวซึ่งอยู่ในถ้ำฟังพระสวดอภิธรรมแบบไม่เข้าใจ ต่อมาเสียชีวิต500ตัวได้ไปเกิดเป็นเทพบุตรทั้งหมด เราเองเป็นมนุษย์รู้ว่าพระสวดบาลีแต่เราแปลไม่ออกเท่านั้นเอง วันไหนเราแปลออกหรือพระแปลให้เราฟังก็จะได้ทั้งอรรถรสธรรมรสและเข้าถึงวิมุตติรสเพราะการฟังธรรมต้องได้ทั้ง10รส